ชืบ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 วันนี้อ่ะเลิกเรียนแล้วมาเล่นดีกว่านะถ้ามาก็จีหุยสนุกจังเลยโอ้สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอะดึงดึงดึงเอโพนี่ทำอะไรอยู่วะไปดูดีกว่านี่โพนี่โพนี่ทำอะไรอยู่อ่ะโอ้โหสนุกเชียวนะเนี่ยนี่บุ๊บบิ๊บโพนี่กำลังเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่นะจ๊ะบุ๊บบิ๊บเนี่ยในเกมทามาก็จิอันนี้อ่ะสนุกมากเลยนะเอเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างนั้นเหรอเฮ้ยจะว่าไปนะวันก่อนน่ะโพนี่อ่ะพาบุ๊บบิ๊บไปปลูกผักนี่มาเฮ้ยบุ๊บบิ๊บอยากเข้าไปในนั้นอีกอะฮะอยากไปช่วยโพนี่ปลูกผักเหรอจ๊ะบุ๊บบิ๊บจะว่าไปเนี่ยตอนนี้โพนี่ก็ว่างๆอยู่นะไปกันไหมล่ะโอเคฮะแต่ว่านะรอบนี้อ่ะบุ๊บบิ๊บขอช่วยโพนี่ปลูกผักเต็มที่เลยนะได้สิจ้าบุ๊บบิ๊บไม่มีปัญหาอยู่แล้วไปกันดีกว่าทำทะระดำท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 ำบุ๊บบิ๊บถึงแล้วนี่ก็คือสวนของโพนี่นะจ๊ะโอเคบุ๊บบิ๊บจำได้แล้วแต่ว่านะจะว่าไปเนี่ยเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีผักผลไม้อื่นๆเนี่ยมาเพิ่มอีกด้วยนะเนี่ยใช่แล้วบุ๊บบิ๊บมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาช่วยกันปลูกผักทำสวนกันดีกว่านะได้เลยแต่ว่านะโพนี่บุ๊บบิ๊บอยากบอกว่าเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บจะแปลงร่างแล้วก็ช่วยโพนี่ทำสวนเอาเปล่าเฮ้ยอะไรนะแปลงร่างแล้วมาช่วยโพนี่ทำสวนนะทำยังไงอะเฮ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทำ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 เฮ้ยอะไรอะบุ๊บบิ๊บนี่บุ๊บบิ๊บอะกลายเป็นกระต่ายอย่างนั้นหรอบุ๊บบิ๊บเป็นกระต่ายอยู่แล้วโพนี่บุ๊บบิ๊บแค่แปลงร่างให้มันเป็นตัวใน Roblox เฉยๆนั่นแหละโอ้โอ้โอ้เกือบลืมไปเลยนะเนี่ยลืมไปว่าบุ๊บบิ๊บเป็นกระต่ายอยู่แล้วหุยแบบนี้น่ารักจังเลยค่ะเอ้ยชมบุ๊บบิ๊บว่าน่ารักเฮ้ยบุ๊บบิ๊บเขินนะคะผมมาบุ๊บบิ๊บหุยแต่เดี๋ยวก่อนนะจะว่าไปคุยกันแป๊บเดียวเองนี่อะไรเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีฝนนะตกลงมาแล้วนะบุ๊บบิ๊บเอ้ยบุ๊บบิ๊บชอบน้ำฝนเอ้ยบุ๊บบิ๊บอยากไปเล่นจังเลยอ่ะโพนี่ช่วยปล่อยบุ๊บบิ๊บออกไปเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะเฮ้ยโพนี่อยากถือไว้ก่อนโอ้โหทำไมบุ๊บบิ๊บตัวเล็กน่ารักขนาดนี้เนี่ยส่วนโพนี่ก็ใหญ่มากนะตัวบุ๊บบิ๊บอุ้ยน่ารักจังเลยไปเดี๋ยวไปเดินเล่นแล้วกันนะชืบนี่ปล่อยเลยเอาอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ครับผมเอาตัวมุดดินนะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับผมโอ้โอ้โอ้โพนี่ช่วยแล้วนะโอ้โหน่ารักจังเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะบุ๊บบิ๊บบุ๊บบิ๊บทะลุต้นถั่วไปเลยเหรอใช่ฮะใช่ฮะพอดีว่าเกมนี้มันสุดยอดเลยบุ๊บบิ๊บสามารถทะลุได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยดูสินี่ทะลุกล่องได้ด้วยนะโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ยเฮ้ยแต่จะว่าไปนะฝนตกแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญงอกงามอย่างสวยงามแล้วสิงั้นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวโพนี่อ่ะไปซื้อเป็นแครอทเอาไหมบุ๊บบิ๊บอาจจะได้กินแครอทด้วยนะเฮ้ยไม่เอาอ่ะอยากกินกล้วยมากกว่าเฮ้ยกล้วยอยู่แถวนี้เปล่าเนี่ยเฮ้ยตรงนี้เนี่ยมันคือกล้วยเลือดนะบุ๊บบิ๊บเฮ้ยกล้วยเลือดเหรอไม่เอาไม่เอาบุ๊บบิ๊บไม่กินแล้วเฮ้ยเดินเล่นก็ได้นะงั้นเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บรอเป็นแครอทโพนี่ก็ได้เดี๋ยวเดินเล่นรอก่อนโอเคบุ๊บบิ๊บงั้นเดี๋ยวโพนี่อ่ะขอไปซื้อเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ก่อนนะอ๋อสวัสดีค่ะคุณพี่คะโพนี่อ่ะอยากซื้อเป็นแครอทนะคะ เออได้เลยจ้านี่ฉันเลือกได้เลยนะนอกจากแครอทแล้วเนี่ยก็ยังมีเมล็ดพันธุ์อื่นๆอีกนะจ๊ะน้องสาวลองดูสิจ๊ะว้าวดูเหมือนว่าจะไม่มีเลยนะคะไหนบอกว่ามีอีกนะคะเออไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นยังไม่มีของมาเข้านะจ๊ะน้องสาวอย่าแซวสิงั้นเดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้วิดูเหมือนว่าแครอทเนี่ยจะมีทั้งหมด23สต็อกเลยงั้นเดี๋ยวโพนี่เนี่ยซื้อไปเลยนะนี่เอาให้หมดเลย เออโพนี่โอ้โหซื้อมาขนาดนี้ไม่มีกล้วยขายให้บุ๊บปิ๊บหรอ ตอนนี้ยังไม่มีกล้วยธรรมดามาขายนะครับผมเดี๋ยวต้องรอก่อนนะ โอเคค่ะตอนนี้ยังไม่มีนะบุ๊บปิ๊บชืบชืบชืบเดี๋ยวดูซิเอเราจะปลูกแครอทตรงไหนดีวะ เออตรงนี้เลยโพนี่เนี่ยข้างๆเห็ดเลยตรงนี้อ่ะโอเคได้เลยจ้ะงั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะชืบชืบชืบนี่ปลูกแบบว่าสวยงามเลยเอดูเหมือนว่ามันจะเบี้ยวๆนะเนี่ยเออไม่เป็นไรครับผมอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมแครอทในเมืองนี้เนี่ยมันถึงได้โตเร็วขนาดนี้อ่ะอุ้ยไม่รู้เหมือนกันสงสัยนะมันจะมีน้ำจากน้ำฝนน่ะทำให้พื้นดินชุ่มชื้นยังไงล่ะเจ้าแครอทอันนี้นะก็เลยเติบโตไวละมั้งอุ้ยจริงเหรอสุดยอดเลยอย่าบูบี้ปนะเดินเล่นแป๊บเดียวจะได้กินแครอทแล้วว้าวว้าวลูกโตๆทั้งนั้นเลยว่าแต่นะบูบี้หายไปไหนล่ะเนี่ยเออบูบี้กำลังเดินสำรวจสวนอยู่ฮะผมโอ้ตรงนี้อะไรอะทุเรียนอย่างนั้นเนาะโหลูกมันเริ่มเลยบูบี้ขอสำรวจก่อนนะโหเกือบจะออกมาไม่ได้เนี่ยหาทางออกไม่เจอเลยอ่ะโอ้บูบี้อย่าซนมากนะเดี๋ยวโพนี่เนี่ยไปซื้อของอย่างอื่นก่อนนะจ๊ะโอเคครับเฮ้ยตรงนี้อะไรอะต้นพริกเหรอไม่เอาไม่เอาไม่กินนะเฮ้ยเดี๋ยวมันเผ็ดนะเนี่ยลาลาลาเดี๋ยวมาซื้อของตรงนี้ดีกว่าสวัสดีค่ะคุณแม่ค้า เออสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเนี่ยโอ้อยากจะได้อะไรคะอยากจะได้เป็นเกียร์ชิ้นไหนเนี่ยสอบถามดิฉันได้นะคะอ๋อเดี๋ยวขอเช็คของก่อนนะคะมีอะไรบ้างน่ะอันแรกเนี่ยก็จะเป็นถังน้ำนะคะเอาไว้รดน้ำต้นไม้ให้ชุ่มชื้นนะคะมันจะได้โตไวๆยังไงล่ะงั้นเอาไปด้วยหนึ่งค่ะเออแล้วก็อันถัดมานะคะอันนี้เนี่ยเอาไว้ขุดนะคะขุดดินพรวนดินค่ะแล้วก็ย้ายโยกต้นนะคะไม่ใช่สิโยกย้ายต้นค่ะอ๋อซื้อไปด้วยเลยค่ะเก็บเอาไว้นะคะเป็นสต็อกของเนี่ยเอาไว้ตุนนะคะเออแล้วก็หมดแล้วค่ะอันอื่นเนี่ยก็จะเป็นของราคาแพงนะคะคุณผู้หญิงมีหรือยังคะอันนี้เนี่ยมันสามารถเอาไว้ล็อกผลไม้ที่ตัวเองไม่อยากให้คนอื่นมายุ่งแล้วก็ไม่อยากเอาไปขายได้ด้วยนะคะอุ้ยจริงเหรอคะ งั้นเดี๋ยวซื้อไปสักหนึ่งละกันนะคะอุ้ยแพงจังเลยค่ะตั้ง20 ล้านเลยอย่างนั้นหรอเออของดีมันก็ต้องแพงหน่อยละค่ะคุณผู้หญิงค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวจะมาอุดหนุนใหม่ค่ะเออยินดีให้บริการค่ะลาลาลาซื้อของเสร็จแล้วนะเดี๋ยวกลับไปหาบุ๊บปิ๊บก่อนบุ๊บปิ๊บเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะวิเดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าบุ๊บปิ๊บเนี่ยจะกินแครอทไปเยอะเลยนะเนี่ยเออใช่แล้วครับอะดึงดึงดึงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะบุ๊บปิ๊บทำไม ทำไมบุ๊บบิ๊บถึงโตไวขนาดนั้นน่ะ ก็บุ๊บบิ๊บอะกินจนจะหมดสวนแล้วอะเฮ้ยใช่หรอบุ๊บบิ๊บบุ๊บบิ๊บอะกินไปแค่แครอทไม่ใช่หรออ้าวหายไปไหนละเนี่ยเอ้ยบุ๊บบิ๊บวิ่งเล่นบุ๊บบิ๊บวิ่งเล่นเอ้ยหนีโพนี่นี่กะเฮ้ยนี่อยู่นี่นี่เองนะอุ้ยบุ๊บบิ๊บอะกินแครอทไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแล้วทำไมถึงตัวโตขนาดนี้ได้อะบุ๊บบิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันครับบุ๊บบิ๊บอยากบอกว่าแครอทมันอร่อยมากๆเลยครับผมขอนอนแป๊บหนึ่งนะกระโดดต่อกระโดดต่อโอ้โหบุ๊บบิ๊บอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวโพนี่ขอดูหน่อยสินี่แกใช่บุ๊บบิ๊บจริงๆหรือเปล่าใช่ครับใช่ครับจะเป็นใครนะเฮ้ยกระโดดดีกว่าเอ้ยต้นทุเรียนมันแบบทำให้บุ๊บบิ๊บติดนะเอ้ยเจ็บเจ็บเอ้ยมันมีหนามมาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยบุ๊บบิ๊บด้วยครับผมโอ้โหบุ๊บบิ๊บเดินทะลุไปสิจ้ามันทะลุได้ไม่ใช่หรอจริงด้วยลืมไปเลยนะเนี่ยมันทะลุได้อะโอ้โหอะไรกันเนี่ยทำไมโพนี่อะนะไปซื้อของแป๊บเดียวทำไมบุ๊บบิ๊บกลายเป็นตัวใหญ่แบบนี้ไปแล้วอะเอ้ยตรงนี้เนี่ยมันน่าเดินมากเลยโพนี่โอ้โหต้นอะไรเนี่ยตรงนี้มันเป็นเมลอนบุ๊บบิ๊บอย่าเหยียบมากนะเดี๋ยวมันจะช้ำหมดเอ้ยเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บขอปีนต้นแก้วมังกรก่อนข้างบนมีอะไรกินมั่งเนี่ยบุ๊บบิ๊บอย่าเพิ่งกินนะโหแก้วมังกรโพนี่อย่ายิ่งใหญ่ๆอยู่นะบุ๊บบิ๊บอย่ากินนะโพนี่จะเก็บเอาไว้โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บสำรวจก่อนมีอะไรอีกนะที่บุ๊บบิ๊บยังไม่รู้อ่ะนี่บุ๊บบิ๊บโพนี่อยากบอกว่าเหมือนว่าไข่ของโพนี่เนี่ยกำลังจะฟักได้แล้วนะนี่ไง mythical egg นะบุ๊บบิ๊บอยากรู้ไหมว่ามีอะไรในนี้อ่ะอยากรู้ครับผมอยากรู้อ่ะโพนี่เปิดเลยโอเคได้เลยจ้ามาเฝ้าดูกันนะชืบไหนดูซิว่าไข่ระดับ mythical แบบนี้เนี่ยเปิดออกมาจะได้อะไรเฮ้ยอะไรอ่ะดูเหมือนว่ามันจะเป็นหนูหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยนี่มันหนูเจอรี่อย่างนั้นเหรออะไรนะการ์ตูนเรื่องทอมแอนด์เจอรี่ใช่ไหมเฮ้ยใช่แล้วใช่แล้วบุ๊บบิ๊บเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะโพนี่ไม่ใช่ดิตัวนี้มันเป็นหนูสีเทาๆนะเจอรี่มันเป็นหนูสีออกแบบน้ำตาลไม่ใช่หรออ้าวซะอย่างนั้นนะจริงด้วยโอ้โหลืมเลยงั้นเดี๋ยวเอาเจ้าเจอรี่ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่สิตัวนี้ชื่ออะไรดีบุ๊บบิ๊บชื่ออะไรดีอ่ะเจออะไรเจอโพนี่ไหมอ่ะฮะอะไรนะตัวนู้นชื่อเจอรี่ตัวนี้ชื่อเจอโพนี่อ่ะนะบุ๊บบี้ว่าชื่อมันประหลาดชะมัดเลยไม่เป็นไรหรอกตัวนี้ชื่อเจอโพนี่ละกันอ่ะปะเจอโพนี่ไปวิ่งเล่นนะลูกทำไมหนูต้องชื่อนี้ด้วยคะไม่เข้าใจเลยค่ะโพนี่ตั้งชื่ออะไรให้เจ้าหนูตัวนี้เนี่ยเฮ้ยเจ้าหนูเขาจะร้องไห้แล้วนะอุ้ยทำไมอ่ะชื่อไม่พอตรงไหนอ่ะหนูขอชื่ออื่นนะคะเจอโพนี่มันแปลกๆนะคะไม่เอาไม่เอาค่ะเป็นเจอบุ๊บบิ๊บได้ไหมคะฮะอะไรนะเจอโพนี่ไม่เอาจะเอาเจอบุ๊บบิ๊บเอ้ยไม่เอาสิมันชื่อเดียวกับบุ๊บบิ๊บอ่ะเอ้ยเจ้าหนูตั้งชื่ออะไรเนี่ยงั้นเดี๋ยวตั้งชื่อใหม่ให้ละกันนะบุ๊บบิ๊บจะตั้งชื่อให้ว่าเจ้ามิกกี้ละกันน่ารักดีนะเจ้ามิกกี้มาจากมิกกี้เมาส์อะไรแบบนี้อ่ะอ๋อค่ะยังเชื่อเลยค่ะขอบคุณนะคะที่ตั้งชื่อน่ารักน่ารักให้หนูนะคะ โอเคเรียบร้อยมีชื่อใหม่แล้วนะว่า เจ้าชื่อมิกกี้นะจ๊ะโอเคน่ารักเชียวนะแล้วดูดิอุ้ยหางของเจ้าหนูตัวนี้เนี่ยมันยึกหยุยยึกหยุยไปมาเลยอะ
เอ้ยอย่าตกหลุมรักหนูนะคะ หนูยิ่งน่ารักน่ารักอยู่ค่ะ
โอ้ยใครๆก็ตกหลุมรักจะเจอแบบนี้นะ
อ่ะโพนี่ไปทำอย่างอื่นได้แล้วนะบูบี้ว่าจะช่วยเฝ้าสวนให้โพนี่จะไปซื้อของไหมอ่ะ
โอเคบุ๊บบิ๊บงั้นเดี๋ยวโพนี่เนี่ยไปซื้อของก่อนนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะจ๊ะลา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 เดี๋ยวมาซื้อไข่ดีกว่าเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน blood moon แล้วนี่หว่านี่มันกลางคืนแล้วอะ
เออโพนี่โพนี่มาหาบุ๊บบิ๊บที
เฮ้ยอะไรอะบุ๊บบิ๊บเรียกแล้วอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะโพนี่เห็นอะไร ตรงสวนโพนี่เฮ้ยอะไรหูยาวๆสีขาวๆโผล่มา
เออโพนี่มานี่เร็วมานี่เร็วเออบุ๊บบิ๊บอะโดนหนามตำอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นั่นอะไรอะเฮ้ยนั่นมันกระต่ายยักษ์อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยโพนี่บุ๊บบิ๊บเองมาเร็ว
เฮ้ยอะไรอะเขาบอกว่านั่นคือบุ๊บบิ๊บอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วบุ๊บบิ๊บเอง
oh my god นี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า นี่มันดวงจันทร์สีเลือด แล้วบุ๊บบิ๊บอะกลายเป็นกระต่ายยักษ์แบบนั้นน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วพระจันทร์สีเลือดไม่ได้ทำให้บุ๊บบิ๊บเนี่ยกลายเป็นกระต่ายยักษ์สักหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะบุ๊บบิ๊บอย่ามานะเฮ้ยบุ๊บบิ๊บบุ๊บบิ๊บโอ้ยโพนี่อะนึกว่าบุ๊บบิ๊บจะมาเหยียบโพนี่ซะแล้วอะ
เฮ้ยโพนี่โถเอ้ยบุ๊บบิ๊บรักโพนี่จะตายจะมาเหยียบโพนี่ทำไมเล่าเออช่วยด้วยค่ะหนูแบบว่าตัวเล็กมากเลยค่ะ นี่ตอนหนูแอบก่อนนะคะบุ๊บบิ๊บตัวใหญ่มากเลยค่ะ หนูกลัวบุ๊บบิ๊บเหยียบหนูนะคะ
โอ้โห oh my god เจ้าหนูกลัวบุ๊บบิ๊บเหยียบซะแล้วนะเนี่ย
เออช่วยด้วยค่ะหนูได้แต่มองนะคะอ้ายอย่าเหยียบค่ะอย่าเหยียบเอ้ยเหยียบเลยเหยียบเลยเอ้ยหนูไม่ยอมหลบเองบุ๊บบิ๊บจะเหยียบ
โอ้บุ๊บบิ๊บอย่าไปแกล้งหนูสิจ๊ะ
เอ้ยหนูโดนแกล้งอะมิกกี้โดนแกล้งอะมิกกี้ไปแอบดีกว่าเอ้ยแอบตรงนั้นเลย
โอ้โห มิกกี้ไปแอบแล้ว ไปแอบที่พงหญ้านะ เพราะว่ากลัวบุ๊บบิ๊บเนี่ยจะกระโดดใส่ทั้งนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเนี่ยไปตามหาเองอยู่ไหนอยู่ไหนมิกกี้อยู่ไหนอีอยู่ตรงนี้เปล่านะ
โอ้โหบุ๊บบิ๊บนี่กินอะไรเข้าไปเนี่ยทำไมถึงตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะแต่ว่านะมามองดูแล้ว ในส่วนของเราก็ไม่มีอะไรหายไปนี่หว่าเฮ้ยแต่ว่านะ ไอ้ที่หายไปเนี่ยมันก็คือเจ้าแครอทตรงนี้อ่ะบุ๊บบิ๊บกินไปหมดเลยอ่ะหมดเกลี้ยงเลยเอ้ยบุ๊บบิ๊บเดี๋ยวก่อนนะบุ๊บบิ๊บมันเดินดีๆหน่อยอย่าเหยียบสวนของโพนี่หมดนะ
เอ้ยตรงนี้มันน่าเดินมากเลยโพนี่เอ้ยเมลอนเมลอนเอ้ยขอเหยียบหน่อยขอเหยียบหน่อย
นุ่มมากเลยโอ้โหโพนี่เนี่ยจะบอกว่าเมลอนเนี่ยโพนี่ปลูกมาอย่างยากลำบากนะบุ๊บบิ๊บอย่ามาทำให้มันเป็นน้ำปั่นเมลอนสิ
เออโพนี่ไม่ต้องห่วงหรอกบุ๊บบิ๊บตัวเบาหวิวนะ ไม่ทำให้เมลอนของโพนี่เนี่ยกลายเป็นน้ำปั่นหรอกนะ
โอ้โห ตัวเบาหวิว ตัวใหญ่ซะขนาดนั้นมันจะไปเรียกเบาหวิวได้ยังไงกันเนี่ย
เออเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บขออื้อก่อนนะ
โอ้โหบุ๊บบิ๊บ ถ้าเกิดว่าตัวใหญ่ขนาดนี้ อื้อของกระต่ายจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
บุ๊บบิ๊บอื้อทิพอื้อทิพนะมันไม่มีอะไรเหม็นๆหรอกโพนี่ หนูหนีก่อนค่ะหนูขอหนีก่อนนะคะน่ากลัวมากเลยค่ะเจ้ากระต่ายตัวยักษ์
จากที่โพนี่เนี่ยมาคิดดูแล้วโอ้โหบุ๊บบิ๊บตัวเบ้อเริ่มเลยเหยียบบนสวนเนี่ยไปไปมาๆนะหรือว่าบุ๊บบิ๊บเนี่ยแอบไปกินเป็นกล้วยเลือดหรือเปล่าวะเดี๋ยวไปดูหน่อยซิว่ากล้วยเลือดของโพนี่เนี่ยยังอยู่หรือเปล่าวะไหนดูซิเอ๊ะกล้วยเลือดของโพนี่เนี่ยก็ยังอยู่ครบนี่นาแล้วอะไรกันที่ทำให้บุ๊บบิ๊บเนี่ยถึงได้ตัวยักษ์ขนาดนี้อ่ะ
บุ๊บบิ๊บอยากบอกว่าจริงๆแล้วนะการจะทำให้บุ๊บบิ๊บเป็นตัวยักษ์ขนาดนี้ได้อะโพนี่ก็ต้องเปิดไข่ไปเรื่อยๆไงมันถึงจะได้บุ๊บบิ๊บยักษ์แบบนี้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่บุ๊บบิ๊บเนี่ยแอบไปเปิดไข่มาอย่างนั้นเนาะ
ถูกต้องแล้วครับผมจนได้บุ๊บบิ๊บยักษ์แบบนี้นั่นเองแหละนะไม่เกี่ยวว่าจะต้องกินอะไรนั่นแหละบุ๊บบิ๊บเนี่ยมีความสุขมากเลยเปิดไข่แล้วได้บุ๊บบิ๊บยักษ์มีความสุขมีความสุข
โอ้โหน่ารักเชียวบุ๊บบิ๊บนี่ก็คือเคล็ดลับนั่นเองนะการจะได้กระต่ายยักษ์แบบนี้เนี่ยก็คือไปเปิดไข่นะอุ้ยว่าแต่นะบุ๊บบิ๊บเราเจ้าไข่เนี่ยไปซื้อจากไหนงั้นหนอ
ตรงนู้นเลยไงนั่นน่ะเป็นแบบว่า egg shop อะพอนี่
เฮ้ยตรงนั้นเนี่ยนะไปซื้อตรงนี้แล้วเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยจนกว่าจะได้ตัวยักษ์อย่างนั้นหนอ
ถูกต้องแล้วครับผมโอ้โหง่ายปะล่ะ
โอ้โหเหมือนจะง่ายนะแต่ก็ดูยากเหมือนกันนะบุ๊บบิ๊บโพนี่เปิดไปตั้งหลายใบแล้วไม่เห็นจะได้ตัวยักษ์แบบนี้เลยอะนี่บุ๊บบิ๊บอะเปิดแล้วได้อย่างนั้นหนอ
ถูกต้องแล้วครับผมเฮ้ยสนุกจังเลยอะบุ๊บบิ๊บกลายเป็นบุ๊บบิ๊บยักษ์แล้วนี่ก็คือสิ่งที่บุ๊บบิ๊บอะอยากมาเซอร์ไพรส์โพนี่ยังไงล่ะอะแตนแตนแตนอะทึ่งไปเลยอะดิ
โอ้โหน่ารักเวอร์เลยอะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเห็นด้วยนะว่าเจ้าบุ๊บบิ๊บยักษ์ตัวนี้เนี่ยน่ารักนะก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โพนี่กับบุ๊บบิ๊บด้วยนะ
โพนี่ลืมอะไรไปหรือเปล่าวะเฮ้อตอนนี้เนี่ยมันคือ Blood Moon นะโพนี่ไปดูหน่อยซิว่าร้านค้านี่มันมีอะไรมาขายอะ
โอเคบุ๊บบิ๊บไหนดูหน่อยซิมีอะไรมาขายชวบหุยดูเหมือนว่าจะไม่มีเลยงั้นหรอ
มีนี่ไงนี่ก็คือกล้วยเลือดนะอะชืบชืบซื้อเลยนี่แล้วก็มีเป็นคทาดวงดาวด้วยนะครับผมว้าวดูเหมือนว่าจะมีสัตว์เลี้ยงมาเพิ่มด้วยนะแต่ว่าจำได้ว่าครั้งก่อนเนี่ยโพนี่ไปเสีย Robux ไม่ใช่หรอ
อุ้ยใช่แล้วบุ๊บบิ๊บ oh my god เราไม่น่าเสีย Robux เลยรอบนี้เนี่ยมีสัตว์เลี้ยงมาให้ครบเลยนะ
วายวายวายโอ้โหเสีย Robux ซะอย่างนั้นนะถ้าเกิดว่ารอหน่อยนะก็ไม่ต้องเสีย Robux แล้วอ่ะ
โอ้ทีหลังเนี่ยโพนี่จะจำเอาไว้นะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงเลยเจ้านกฮูกนี่ออกมาเลยจ้าแล้วก็นะนี่ดูเหมือนว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นนกกีวีนะช่วยไข่ของเราเนี่ยฟักไวขึ้นนะ
เดี๋ยวหนูจะช่วยเองนะคะพี่โพนี่อ๋อไข่พี่โพนี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้าช่วยด้วยนะเจ้านกกีวีโอ้โหแล้วก็เราก็นะนี่ก็คือเจ้าเม่นเลือดยังไงล่ะนี่เม่นเลือดเข้าไปเลยอ๋อได้เลยครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยดูแลสวนของพี่โพนี่เองนะครับทำให้สวนของพี่โพนี่เนี่ยมีผลไม้ลูกใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับโอ้ขอบใจมากนะจ๊ะเจ้าเม่นโอ้โห สุดยอดเลยดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยส่วนของโพนี่นะจะมีสัตว์เลี้ยงเต็มไปหมดเลยอะแล้วแต่ละตัวเนี่ยท่าทางจะดูมีความสุขมากนะ โดยเฉพาะบุ๊บบิ๊บเนี่ย
เออบุ๊บบิ๊บมีความสุขมากเลยแต่ว่านะสวนเนี่ยมันขยายได้ไหมอะบุ๊บบิ๊บว่าพื้นที่มันดูแคบๆยังไงก็ไม่รู้อะ
อุ๊ยโพนี่ได้ข่าวมาว่าทางเกมนี้อะนะเกม Grow a Garden เนี่ยมันจะมีการขยายสวนในอนาคตด้วยแหละ
เอ้ยจริงเหรอโพนี่สุดยอดเลย แบบนี้อะบุ๊บบิ๊บจะได้มีที่วิ่งเล่นเยอะๆแล้ว
โอเค งั้นยังไงเนี่ย คลิปนี้นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โพนี่กับบุ๊บบิ๊บด้วยนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ค่ะเอ้ยบุ๊บบิ๊บขอออกกล้องหน่อยอะตึงดึงดึง
บุ๊บบิ๊บหันมาสิจ๊ะ
อะบ๊ายบายบ๊ายบายเออบ๊ายบายอะโดดดึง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 
โอ้โหบุ๊บบิ๊บจะขึ้นไปถึงไหนเนี่ยโหต้นกระบองเพชรก็ใหญ่นะ
บ๊ายบายค่ะ